เปิดบ้านไข่มุกรุ่งรัตน์ ดิ้นรนทุกอย่างหาเงินช่วยแม่ ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อหาเงินช่วยแม่ เปิดบ้านไข่มุกรุ่งรัตน์ เผยบทเรียนชีวิตใช้เงินมือเติบต้องรอกินข้าวเหลือ กว่าจะมาเป็นนางเอกสาวดาวรุ่งชีวิตผ่านอะไรมามาก ตอนเด็กมีพ่อแม่พี่น้องห้าคนในบ้าน แต่ว่าพ่อไม่ได้อยู่ด้วย จะมาบ้างเพราะว่าทำงาน เดือนละครั้งที่เจอพ่อ เสาหลักของบ้านก็คือแม่ หนูกับแม่จะช่วยกันหาเงิน หนูเห็นแม่ลำบากมาตั้งแต่เด็ก และอยากจะทำอะไรที่ช่วยแม่หาเงินได้ รับจ้างล้างจาน เห็นแม่ลำบากมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่เกินวัย ใช่ค่ะ ถ้าชีวิตหนูนิยามสั้นๆว่าทำไมถึงมีวันนี้ หนูตอบคำเดียวคือแม่ ตั้งแต่อนุบาลหนูร้องเพลง วันเด็ก ร้องเต้นมีเวทีไหนหนูจะขึ้นเพื่อเอารางวัลนั้นไปให้แม่ เงินจากพ่อได้บ้างไม่ได้บ้าง จังหวะที่พ่อกับแม่เลิกกัน ได้มีปัญหากันในตอนแรกเราก็โกรธที่แม่ท้องน้อง และพ่อหายไป อันนี้มันเป็นอีกอย่างที่ทำให้รีบโตเพื่อหาเงินให้แม่ให้ได้ เพราะว่าเรามีน้อง หนูอยากมีน้องมาก เราเลี้ยงน้องตั้งแต่วันแรกเลย เราก็หาเงินได้ แต่พอจะเข้ามามหาลัยทำไมถึงไม่มีเงิน เข้ามหาลัยได้ไปเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่ เราแข่งรายการจบก็มีงานกับที่นั่น ก็มีไปโชว์ตัวโน่นนี่ ก็เรียนด้วยทำงานด้วย ต้องมาอยู่หอค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น ก็ไปรับร้องเพลงเพราะต้องใช้เงิน ทั้งนั่ง บี ที เอส ไปเรียนวันหนึ่งหลายร้อย มีช่วงหนึ่งที่เราไม่มีแล้วเราก็ไม่กล้าบอกแม่ เพราะแม่ก็จะต้องไปยืมคนอื่นมาให้เรา ก็ให้เพื่อนบอกครูให้หน่อยว่าเรามีงาน แต่จริงๆ คือนอนอยู่ห้องไม่มีเงินไปเรียน อะไรที่ผลักดันให้เราไปประกวด The Voice ช่วงนั้นเป็นเวลาหนึ่งเดือนที่เราลำบากมากๆ มีพี่มาขอเบอร์บอกว่าเราเสียงดีให้ไปร้องแทน เจอเจ้าของร้านบอกว่าทำไมไม่ไป The Voice จนเราคิดว่ามันไกลตัวมาก เราก็เลยไม่ได้เสียงดีอะไร จนมาถึงวันสุดท้ายที่เปิดออดิชั่น พี่เขาก็โทรหาหนูถามว่าไปหรือยัง เราก็คิดดูทำไมถึงไม่ลอง ซึ่งคิดว่าถ้ารายการนี้ไม่ประสบผลสำเร็จก็จะไม่ประกวดแล้ว เราจะไปหางานประจำให้ได้เงินแน่ๆ คนที่ดูถูกเราก็เยอะแบบไม่ได้หรอก ไม่ดังหรอกจะไปสู้อะไรเขาได้